สวัสดี ฉันคือโมนิก้า แม่เลี้ยงเกลียดฉันมากจนฉันต้องย้ายออกจากบ้าน มาเล่าย้อนไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยดีกว่า แม่ของฉันเสียชีวิตเมื่อฉันอายุสามขวบ และนั่นก็ทำให้พ่อเศร้าโศกเสียใจ เพราะพ่อรักแม่มาก เขาเป็นโสดอยู่นานหลายปี ไม่กล้าแม้แต่จะออกเดทอีกหน แต่เมื่อฉันอายุ สิบสี่ ปีเขาก็พบกับเทเลอร์ เธอมีความเหมือนแม่ฉันอยู่บ้าง แต่ตามที่ฉันได้ยิน ลักษณะนิสัยเธอไม่มีตรงไหนเหมือนแม่เลย. พ่อถามว่าฉันจะโอเคกับเรื่องนี้ไหม แน่นอนว่าฉันตอบว่าได้ เพราะฉันอยากให้พ่อมีความสุข. ไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกันและเทเลอร์ย้ายมาอยู่กับเรา พร้อมเจมส์ลูกชายวัย สิบสอง ปีในเวลานั้นของเธอ. ตอนแรกทุกอย่างเป็นไปด้วยดี พ่อฉันและเทเลอร์รักกันมาก และเจมส์ก็เป็นคนสบายๆ ฉันไม่เคยเห็นพ่อมีความสุขขนาดนี้มาหลายปีแล้ว. แต่ไม่นานฉันก็เริ่มสังเกตเห็นเวลาที่เทเลอร์ควบคุมบงการเขา เธอมักทำให้พ่อต้องปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตของเธอเอง และถ้าเธอทำอะไรผิด ทุกอย่างจะกลายเป็นว่าพ่อของฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายผิด. ฉันใช้ชีวิตไม่เหมือนเธอเลย และเทเลอร์ก็ไม่ชอบทัศนคติของฉัน และเริ่มปฏิบัติต่อฉันไม่ดี. เธอมักโทษฉันเวลามีอะไรเกิดขึ้น แม้กระทั่งว่าเจมส์ทำอะไร นั่นก็เป็นความผิดของฉัน. เช่น เธอเคยโกรธฉันเพราะฉันไม่ได้ล้างจาน แม้ว่านั่นจะเป็นจานที่เจมส์กินไว้. มีแต่ฉันที่ต้องมานั่งถูกเทเลอร์เทศนา และนั่นคือเรื่องที่เบาที่สุดแล้วที่เธอพูดหรือทำ. ตอนแรกพ่อยังพยายามปกป้องฉัน แต่เธอก็ทำให้เขาคิดว่าเธอถูก และฉันเป็นเด็กที่ถูกตามใจจนเคยตัว. เธอบอกว่าฉันขโมยเงินในบ้าน ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง และฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเอาความคิดนี้มาจากไหนอะ. ถึงตอนนั้นครอบครัวของเราก็ตั้งแง่กับฉัน เทเลอร์ยังทำแบบเดิมเหมือนที่เคยทำ และถ้าฉันพยายามปกป้องตัวเอง พ่อก็จะพูดว่า อย่าพูดกับแม่ของลูกอย่างนั้น. ส่วนฉันเหรอ แน่นอนว่าคำตอบก็คือ เธอไม่ใช่แม่หนู แล้วก็ไม่มีวันใช่ ซึ่งนั่นทำให้พ่อฉันโมโห และเจมส์ที่ฟังทั้งหมดนี้อยู่ก็เริ่มมองว่าฉันเป็นคนร้ายด้วยเหมือนกัน เทเลอร์ทำให้เขามีอคติกับฉันด้วย. ทำไมเทเลอร์ทำแบบนั้น ฉันเดาว่าเธอไม่ชอบการที่พ่อให้ความสนใจแก่ฉันอย่างมาก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะฉันเป็นลูกสาวเขานี่ ให้ตายเถอะ. ฉันพยายามบอกพ่อว่าเทเลอร์ทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นอะไรไปแล้ว แต่เขาไม่ฟัง. ดังนั้นฉันจึงไปหาปู่กับย่า อธิบายให้พวกเขาฟังแล้วก็ปรึกษาพวกเขาว่าฉันสามารถจะย้ายไปอยู่กับพวกเขาได้หรือไม่. ปู่กับย่าตอบรับว่าพวกเขาก็ไม่ชอบเทเลอร์เช่นกัน. ฉันย้ายออกมา ทั้งฉันและเทเลอร์ต่างมีความสุข. การอยู่กับปู่ย่าก็มีความยากลำบากในแบบของตัวเอง แต่มันไม่ใช่แบบเดียวกับตอนที่อยู่กับเทเลอร์. ทีแรกพ่อฉันโทรหาทุกวันแล้วก็มาหาทุกสัปดาห์ แต่แล้วเขาก็โทรหาแล้วก็มาเยี่ยมน้อยลงเรื่อยๆ บางทีคงเป็นเพราะเทเลอร์คร่ำครวญว่าเขาไม่ได้รักเธออย่างนั้นอย่างนี้ พ่อฉันหลงอุบายเธอเต็มๆ แต่นั่นก็เป็นการตัดสินใจของเขาเอง และฉันก็ยังรักพ่อ เพียงแต่ว่าฉันแค่ไม่อาจมองข้ามสิ่งที่พ่อปฏิบัติกับฉันได้. หลังผ่านไปหนึ่งปี ฉันก็ไม่รู้สึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอีกต่อไป และได้พบพ่อสองครั้งต่อเดือน สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือเขาอาจหายไปสองเดือนโดยไม่มาเจอฉันเลย. วันหนึ่งเขาโทรมาแล้วก็บอกว่า ลูกรักได้โปรดกลับมาบ้านเถอะนะ พ่อคุยกับเทเลอร์แล้ว แล้วเธอก็ตกลง. จริงเหรอ เทเลอร์เนี่ยนะตกลง?
ฉันตอบพ่อไปอย่างหยาบคายว่า ถ้าเธอยังอยู่หนูจะไม่มีวันไปเหยียบที่นั่นอีก ฉันคาดหวังให้พ่อโทรมาขอโทษ พยายามแก้ไขเรื่องนั้น แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันเดาว่าเขาคงกลัวที่จะต้องอยู่ตามลำพังอีกครั้ง และฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับการที่พ่อจะมีผู้หญิงใหม่ แต่แค่ไม่โอเคกับวิธีที่เธอปฏิบัติต่อฉันน่ะ ใครช่วยได้เลย แม้กระทั่งปู่ย่ายังพยายามพูดกับพ่อเรื่องนี้ ดังนั้นฉันก็เลยล้มเลิกความหวังไปโดยสิ้นเชิง นับแต่นั้นผ่านไปสองปีพ่อยังอยู่กับเธอ แล้วเขาก็กลับมาโศกเศร้าอีกครั้ง ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนปู่ย่าเป็นพ่อแม่ และยังมีเรื่องมากมายเข้ามาในชีวิต แฟนคนแรก โรงเรียน และเรื่องต่างๆ ฉันเลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อีก วันหนึ่งฉันต้องประหลาดใจที่เจมส์ส่งข้อความมาหาฉันใน Facebook เขาบอกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่ทำกับฉัน และตอนนั้นเขาก็ไม่เข้าใจนัก แต่เขาอยากให้เราเป็นเพื่อนกัน หรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่ใช่ศัตรู ฉันถามว่าอะไรทำให้เขาคิดแบบนี้ และเขาบอกทุกเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเขา เทเลอร์ และความเหลวไหลของเธอที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นฉันไปพบเจมส์แล้วก็พูดตรงๆว่าฉันค่อนข้างภาคภูมิใจเลยทีเดียว เพราะเขาดูเป็นคนฉลาดและก็นิสัยดี เขาบอกว่าพ่อของฉันดีต่อเขายิ่งกว่าที่พ่อแท้ๆเคยทำ และเทเลอร์ก็โมโหทุกครั้งที่พ่อเข้าข้างเขา เขาบอกว่าเขาเห็นอยู่ว่าพ่อกำลังพยายาม และวันหนึ่งสุดท้ายอาจจะแยกทางกับเธอ เจมส์อยากให้เราเป็นเพื่อนกันหรือกระทั่งพี่น้อง แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และถ้าพ่อกับเทเลอร์แยกทางกันแล้ว เขายังอยากให้เราติดต่อกันอยู่ ฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต และฉันยังคงเจ็บปวดกับการสูญเสียพ่อของฉัน แต่อย่างน้อยที่สุด ฉันก็พบสมาชิกครอบครัวคนใหม่ที่เป็นคนดี ฉันคิดถึงพ่อจริงๆ ก่อนมีเทเลอร์ เขาเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ใครคนหนึ่งปรารถนาจะมีได้ ฉันหวังว่าวันหนึ่งเขาจะตระหนักถึงความผิดพลาด และเราจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง สำหรับตอนนี้ฉันจึงทำได้แค่รอ คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันนี้ไหม แบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณนะ